วันนี้วันพระ ให้ละชั่วทำดี ทำใจให้ผ่องใส ให้รวยรอดปลอดภัย มีชัยชนะ ขอให้ประสบกับความสุขความสำเร็จในชีวิต ให้ธุรกิจหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง ให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้สมความปรารถนาในสิ่งที่ดีงาม จงทุกท่านทุกประการเทอญ Siddhikiccaṃ siddhikammaṃ ขอให้กิจการงานสำเร็จ Siddhikāriya tathāgato ขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จ Siddhitejo jayo niccaṃ ขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืน Siddhilābho nirantaraṃ ขอให้มีโชค มีลาภตลอดกาลนาน Sabbasiddhi bhavantu te ขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้ จงมีแก่ทุกท่านเทอญ